สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมเรื่องของการซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านตอนนี้ก็มีมติด่วนนะครับท่านจากใครจ้าเนี่ยวันนอร์นะครับท่านผู้ชมด่วนเลยนะเนี่ยวันนอร์ครับท่านประธานสภาสั่งด่วนครับท่านฝ่ายค้านให้เอาชื่อทักษิณชินวัตรออกจากญัตติในการซักฟอกรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอาสีหน้าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะเนี่ยฝ่ายค้านนะครับท่านตั้งเป้าครับท่านตั้งเป้าว่าอะไรเจ้าเนี่ยตั้งเป้าว่าจะซักฟอกนายกอิงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะลามไปถึงทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้ล็อกเป้าคนเดียวเว้ยเฮ้ยรัฐมนตรีคนอื่นไม่เกี่ยวนะเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องเราไว้วางใจทั้งหมดอะไรประมาณนี้ถามทำไมไว้วางใจทั้งหมดจ้าก็เพราะว่าล็อกเป้านายกคนเดียวนะครับท่านผู้ชมแสดงว่าเรื่องเขากระดุงเขากระโดงอะไรประมาณนี้เรื่องอื่นทั้งหมดนั้นเขาไว้วางใจนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าเนี่ยเสียงมันจะถึงไหมโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเสียงฝ่ายค้านนะครับท่าน ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมมีการดูดมาแน่นอนกันเลยทีเดียวนะครับท่านสำหรับของพรรคของไอ้เจ๊หน่อยหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พรรคของพลเอกประวิตรหรือเปล่าไม่อาจบอกได้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่กลัวเสียงขาดครับท่านแล้วกลัวอะไรเจ้าเนี่ยกลัวเสียงเกินนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับช่อพรรณิกาเลยครับท่านเฮ้ยนายกอบจจะชนะกี่ที่คะคุณช่อเนี่ยคุณช่อกลัวจะแพ้ไหมคะโอ้ดิฉันไม่กลัวเลยนะคะดิฉันกลัวอย่างเดียวเลยค่ะถามกลัวอะไรจะช่อดิฉันกลัวว่าจะชนะเยอะนะคะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายนะเนี่ยประชากรทั้งหลายสนองนโยบายนะครับท่านผู้ชมเลือกกันถล่มทลายทะลุทะลวยนะครับท่านพรรคประชาชนได้มาที่นั่งเดียวครับท่านที่ไหนจะเนี่ยที่ลำพูนนะครับท่านเฮ้ยอิจฉาลำพูนเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยจะมีน้ำประปากินได้เป็นของตัวเองแล้วนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนเป็นน้ำประปาสะอาดแล้วนะครับท่านช่อพนิกาออกมาประกาศลั่นก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยกลัวเว้ยอย่างเดียวกลัวจะชนะเยอะนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายออกมาครับท่านหน้าหักยับเยินนะครับท่านผู้ชมแทบจะกลับมุดลุงเมนแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวมองเท้งเป็นอย่างไรบ้างหัวหน้าพรรคประชาชนครับท่านไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมฝ่ายค้านเดือดเว้ยเฮ้ยโวยนะเนี่ย ผู้นำฝ่ายค้านครับท่านหลังจากที่บอกนะเนี่ยเฮ้ยนายกอิงเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติสสรัฐบาลมาไม่ครบอะไรประมาณนี้นะเนี่ยขาดไม่แต่คนเดียว2คนอะไรประมาณนี้ต้องลาออกโอ้ยผมก็มานั่งนึกนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยเพิ่งมาเป็นสสหรือว่ามีอะไรประมาณนี้ไม่น่าจะโง่ขนาดนี้นะครับท่านขนาดผมไม่ได้เป็นสสอยู่ในสภานะครับท่านผู้ชมผมยังไม่โง่ขนาดนี้เลยนะเนี่ยถามเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยโดยการที่จะคุมเสียงอะไรประมาณนี้มันต้องเป็นวิปรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมน่าจะไปถามวิสุทธิ์ชัยนรุนอะไรประมาณนี้นายกอิงนะครับท่านอยู่ฝ่ายบริหารนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าหม่องเท้งมันจะเอาอะไรครับท่านและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นั้นเนี่ยฝ่ายค้านนะครับท่านที่แน่ๆเดี๋ยวจะต้องมีเสียงหายนะครับท่านผู้ชมขนาดเสียงในการลงชื่อในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลอะไรประมาณนี้ฝ่ายค้านมันยังมาไม่ครบเลยหลังจากวันนอนะครับท่านผู้ชมตอกหน้าคว่ำครับท่านฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมแทบหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียววันนอตีกับญัตติซักฟอกนะเนี่ยแจ้งด่วนไว้เฮ้ยให้ตัดชื่ออย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยให้ตัดชื่อทักษิณชินวัตรออกซะเสีย ลั่น คนนอกชี้แจงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดสมมติ จะไม่ใช้ทักษิณนะครับท่านผู้ชมจะใช้อะไรจ้าที่จริงมันก็ใช้คำว่าบิดาได้นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยไอ้พรรคนี้ไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราพรรคประชาชนเพื่อพม่าสาขา BRN แล้วเนี่ยเราจะต้องทำการอะไรวะเนี่ยอภิปรายทักษิณชินวัตรด้วยเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยวันนอไม่เล่นด้วยนะครับท่านผู้ชมผมก็นั่งมองครับท่านนี่มันต้องโคตรโง่แบบหนีโง่ติดบ้างนะครับท่านผู้ชมพังคารูบ้านกันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้แม่งโง่ซ้ำโง่ซ้อนนะครับท่านผู้ชมโง่หลายชั้นครับท่าน ถ้าเกิดเป็นตัวผมนะครับท่านผู้ชมเป็นฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้ผมจะต้องอภิปรายรัฐมนตรีทั้งคณะนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันล็อกเป้านายกอิงคนเดียวเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ายิ้มหวานเลยนะครับท่านผู้ชมทีนี้นะเนี่ยคงจะคาดหวังนะครับท่านเฮ้ยไม่ได้เว้ยรอบหน้านะเนี่ยภูมิใจไทยจะสะเทือนไม่ได้นะเนี่ยพรรคอื่นจะสะเทือนไม่ได้เพราะอะไรจ้ะเนี่ยจะได้จับมือนะครับท่านผู้ชมจับมือไปไหนจ้ะเนี่ยจับมือไม่หลังจากที่สบตานะครับท่านผู้ชมลงไปช่วยประชาชนครับท่านไม่มีเงินสักบาทช่วยไม่มีค่าของชีพอะไรสักอย่างไม่มีนะครับท่านผู้ชมถุงยังชีพแม้แต่ถุงเดียวมาม่าสักครึ่งห่อไม่มีลงไปหม่องเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับท่านลงไปนั้นเนี่ยชาวบ้านมาแล้วครับท่าน โอ้ยหิวข้าวหิวข้าว ขอข้าวกินหน่อยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้นะเนี่ยเรามาเพื่อสบตาถามมึงจะมาสบตาทำไมจ๊ะเนี่ยช่วยประชาชนแบบสบตาไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นหนี้บุญคุณอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมเลยปั้นให้ครับท่านไปพรรคประชาชนเพื่อพม่าช่วยประชาชนชาวไทยแบบสบตาช่วยพม่าแบบจัดเต็มอะไรประมาณนี้ก็ไปที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมหลังจากฝ่ายค้านครับท่านตอนนี้นะเนี่ยหงายเงือบนะครับท่านผู้ชมเจอวันนอตีกับยติซักฟอกให้ตัดชื่อทักษิณชินวัตรออกเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ามองเท้งครับท่านตอนนี้น่าจะใกล้มองเท้งเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะเนี่ยนายกอิงมันไม่มีอะไรวะเนี่ยภาวะผู้นำนะครับท่านผู้ชมแล้วมองเท้งมีไหมจ้าไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชม ผมมองครับท่านพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมสมัยนายจุรินทร์นั้นเนี่ยผมก็ว่าจืดเล็กน้อยถึงปานกลางมองเท้งเป็นอย่างไรบ้างจ้าจืดยิ่งกว่าจืดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าประชาธิปัตย์ที่ผมเชียร์มีคนเดียวถามใครว่าเนี่ยมึงเคยเชียร์ประชาธิปัตย์ด้วยเหรอ มีนะครับท่านผู้ชมคนนี้คนเดียวเลยครับท่านเดียวว่าธัญญานะครับท่านผู้ชมอย่างอื่นกูไม่สนครับท่านอ้าวเกิดอะไรขึ้นผู้นำฝ่ายค้านเดือดครับท่านโวยนั่นเนี่ยจ่อยื่นหนังสือโต้แย้งวันนอประธานสภาครับท่านยืนยันนั้นเนี่ยจะต้องมีชื่อทักษิณชินวัตรให้ได้คุยโว ไม่ผิดเงื่อนไขรัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าเสียงจะครบไหมรัฐบาลในการที่จะโหวตนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะครับท่านให้ตัดพรรคภูมิใจไทยออกไปทั้งพรรคเลยนะครับท่านผู้ชมเสียงไม่แน่ใจว่าจะอยู่ที่ประมาณ248 เสียงหรือว่า252 เสียงนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงถามทำไมจ้าเนี่ยธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมมาแล้วเว้ยเฮ้ยผู้กองครับท่านผู้กองมีอะไรจ้าเนี่ยโดยผู้กองประกาศตัวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้พวกเอ๋ยตอนนี้ผู้กองก็กำลังมีเรื่องมีราวอยู่นะครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ยมีเรื่องมีราวกับพระท่านนายแพทย์วรงค์ครับท่านเดชกิจวิกรมนั่นเนี่ยเห็นฟ้องร้องกันแต่ฟ้องร้องกันมาอยู่อะไรประมาณนี้ครับท่านเฮ้ยผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเว้ยเฮ้ย วันอะไรวะเนี่ยธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านผู้ชมเปิดที่ทำการพรรคหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยนักข่าวเดินไปแล้วเดินไปแล้ว ธรรมนัสก็เดินนะครับท่านผู้ชมผมก็ชื่อนัทเหมือนกันนั่นเนี่ยก็เดินด้วยเดินดานเดินไปไหนไม่รู้เหมือนกันแม่งเดินไปก่อนครับท่าน เดินไปแล้วนะเนี่ยนักข่าวก็ถามเฮ้ยผู้กองตอนนี้เราเนี่ยพรรคกล้าธรรมเนี่ยจะโหวตหนุนนายกอิงทุกเสียงเลยหรือไม่อะไรประมาณนี้ทุกเสียงเลยหรือเปล่า ทุกเสียงที่มี น่าจะโหวตนะครับ โหวตทั้งหมดเลยเท่าที่มีก็ประมาณ34เฮ้ยนักข่าวงงเว้ยเฮ้ยชิบหายแล้วมันยังไงวะเนี่ยนับเลขใหม่นะครับท่านเฮ้ย ไอ้พรรคกล้าธรรมมันมี24เสียงไม่ใช่เหรอวะเนี่ยมันมาจากไหนอีก10คนวะเนี่ยสรุปเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ มีจากฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมอันนี้เอามาแจ้งให้ทราบครับท่าน ที่จะมายกมือนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ยกมือลงนะครับท่านผู้ชมยกมือขึ้นครับท่านยกมือขึ้นอะไรจ้ะเนี่ยยกมือขึ้นครับท่านยกมือขึ้นในการโหวตสนับสนุนแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมธรรมนัสมาเองครับท่านเผยนะเนี่ยได้อีก10 สสฝ่ายค้านครับท่านมาทำอะไรจ้าหนุนรัฐบาลแล้วก็โผล่แน่ว่าเฮ้ยประวิตรว่าเฮ้ยอย่าเหิมเกิมให้มากเลยไม่ใช่อย่าซักฟอกอะไรวะเนี่ยนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมบอกเป็นห่วงประวิตรเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถ้าเกิดธรรมนัสอยู่ใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมจะไม่ให้อภิปรายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเฮ้ยตอนนี้เว้ยเฮ้ยหมองเท้งไม่ต้องเป็นห่วงนายกอิงจะมีภาวะผู้นำไม่มีภาวะผู้นำนะเนี่ยห่วงตัวเองก่อนห่วงพรรคตัวมึงก่อนตอนนี้นะเว้ยเฮ้ยอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายครับท่านสำหรับมิงอ่องโลมนะเนี่ยมิงอ่องเหลือกนะครับท่านผู้ชมวิโรจน์ลักษณะอดิศรครับท่านผู้ซึ่งออกมาประกาศตนนั้นเนี่ยยืนยันด้วยเฮ้ยคุณสมบัติสสปูอัดนะเนี่ยมันดิบดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยพี่น้องชาวจอมทองมั่นใจได้ภูมิใจ เชื่อมั่นเฮ้ ฮ่าสุดท้ายเป็นอะไรบ้างจ๊ะก็เป็นคนดีจริงๆนะครับท่านผู้ชมเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวจอมทองเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจสำหรับใครจ๊ะซี สสปูอัดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีปัญหาคาราคาซังครับท่านโดนกล่าวหานะครับท่านผู้ชมว่ามีปัญหา CA อะไรประมาณนี้กับสาวชาวไต้หวันเบื้องต้นมันยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับท่านวิโรจน์ออกมายืนยันอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ผมหวาดผวาไปหมดแล้วเว้ยเฮ้ยถ้าใครจะมายืนยันผมว่าเป็นคนดีนะมึงอย่าพึ่งนะเว้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมม็อบมันจะประกาศนะครับท่านผู้ชมประกาศว่าอะไรจ๊ะ11 มีนาคมนี้เตรียมพบกันถามที่ไหนนะเนี่ยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์หรือเปล่าบอกไม่ใช่ไอเวนนะมันหนังเตรียมพบกับอะไรวะเนี่ยแกนนำคนดังนะครับท่านผู้ชม 11 มีนาคมนี้เตรียมพบกันบันเทิงแน่นอนกันเลยทีเดียวมงคลเมเจอร์นำเสนอพันธมิตรให้เสียงภาษาไทยหรือเปล่า ยังไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่าน เอาจะมีสักกี่คนนะครับท่านผู้ชมหลังจากมาแล้วจ้าตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมขอเสนอนะครับท่านขอใส่เกือกเล็กน้อยถึงปานกลางกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเสือกเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยฟันธงนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยม็อบนี้นะครับท่านการันตีได้เลยนะเนี่ยว่าอะไรจะเนี่ยว่าจะต้องเป็นม็อบหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมการันตีให้วันนี้เลยครับท่านหลังจากจตุพรมาอีกแล้วนะเนี่ยปลุกไว้ให้ต้านคาสิโนเชื่อเพื่อไทยดันสุดซอยหวังเปิดช่องทุนเทาฟอกเงินอะไรประมาณนี้ดึงสติพรรคร่วมรัฐบาลอย่าร่วมเป็นตายางอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกมาจัดรายการนะครับท่านทางหน้าจอโทรทัศน์อะไรประมาณนี้มันน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยทำไมคนมันน้อยเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะครับท่านน้อยยังไงจ๊ะ คนมันน้อยเรื่องอะไรวะเนี่ย ลืมเลยนะครับท่านอ๋อจัดม็อบคนมันยังน้อยเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วมาตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยจัดรายการนะครับท่านผู้ชมไม่มีการสงสัยว่าเฮ้ยตอนนี้นั้นเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมช่องเราเขายอดดูน้อยเราโดนปิดกั้นหรือไม่เช็คเรตติ้งนะครับท่านผู้ชม11 มีนาคมนี้รู้กันครับท่านแต่ผมฟันธงไว้ตรงนี้นะเนี่ยจุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจุดไม่ติดจ้า มันไม่มีอะไรที่มันจะจุดติดได้นะครับท่านแต่ต้องขอยกความดีความชอบให้กับพิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมไอ้แกนนำคปทอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ครับท่านก็ต้องเห็นใจม็อบมันหน่อยนะครับท่านผู้ชมมันจะต้องเดินไปตรงนั้นแล้วเดินไปที่ไหนจะเนี่ยเดินไปกระทรวงการคลังไว้เฮ้ยเดินไปถามเรื่องนั้นไปถามเรื่องนี้ไปถามเรื่องนายกทักษิณว่าเฮ้ยอะไรไว้เงินที่ยึดทรัพย์ไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมไปถามเรื่องนั้นไปถามเรื่องนี้อยู่กับที่ไม่ได้ครับท่านอยู่กับที่เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอยู่กับที่นานไปนะครับท่านผู้ชมจะไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วก็ต้องติดตามนะเนี่ยจตุพรโพปลุกมวลชนว่าเฮ้ยต้านร่างพรบ บ่อนคาสิโนซัดเพื่อไทยดันสุดซอยหวังเปิดช่องทุนเทาฟอกเงินกระตุ้นพรรคร่วมรัฐบาลอย่าเป็นตายางอะไรประมาณนี้เฮ้ยท่านทั้งหลายนะเนี่ยคิดว่าคนจะไปกันเยอะไหมเนี่ยถามไปกันเยอะที่ไหนจ๊ะไปกันเยอะกับจตุพรไหมนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมว่าครับท่าน เชื่อของผมเองนะครับเชื่อว่าอะไรเจ้าเนี่ยเชื่อวันมาเอ้ยไม่ใช่เชื่อว่าน่าจะหลอมแหลมอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่าน นี่มันมีเสือหมอบแมวเศร้ามานะครับท่านผู้ชมมาเว้ยเฮ้ยบอกน้องนัทถามมีอะไรเจ้าเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีเสียงจากไทยสร้างไทยหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยผมต้องเรียนแจ้งไปยังคุณหญิงสุดารัตน์นะเนี่ยให้ติดตามไว้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะมีคนจากไทยสร้างไทยหรือเปล่านะเนี่ยยกมือถามยกมือทำอะไรเจ้าเนี่ยยกมือลงไม่ใช่ยกมือมันต้องขึ้นสิเว้ยเฮ้ยยกมือขึ้นอะไรเจ้าเนี่ยสนับสนุนรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมติดตามว่าจะมีหรือไม่ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจครับท่านว่าอันนี้คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ครับท่าน ปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมปลาเห็ดโคนทุบครับท่าน170 กรัม150 บาททุเรียนทอด100 กรัม150 บาทมีอีกมากมายหลากหลาย add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมหรือว่าสแกนในเขียวๆตรงนี้ก็ได้ครับท่านขอบคุณมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเอาทีนี้ก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่าน เฮ้ยเออว่ะเฮ้ยเออใช่เฮ้ยลืมไปได้อย่างไรนะเนี่ยเฮ้ยทุกเช้านะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมตื่นนอนมาแล้วนั้นเนี่ยแดดเปรี้ยงเที่ยงตรงนะครับท่านนอนแล้วนอนเฮ้ยแม่งเหมือนตื่นแล้วตื่นทำมาทำอะไรต่อจ๊ะ ทุกเอ้ยคนอื่นไม่รู้ทำอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ของผมต้องทำอย่างแรกครับท่านเดินไปแล้ว ที่ไหนก๊อกน้ำ สึก ทำอะไร เปิดก๊อก น้ำประปาไหลนะครับท่านผู้ชมลงมาในนี้เราก็จะต้องมาดูดดื่มน้ำประปากินได้ โอ้โห มันช่างอร่อยเสียนี่คืออะไรนะครับท่านผู้ชมอิจฉาชาวลำพูนเสียเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยชาวลำพูนมันจะมีน้ำประปากินได้กันเมื่อไหร่วะเนี่ย นโยบายของพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมน้ำประปาดื่มได้นะครับท่านผู้ชมน้ำประปากินได้น้ำประปาอะไรประมาณนี้แล้วพอหลังหาเสียงเสร็จแล้วจ้าเปลี่ยนแล้วว่ะเปลี่ยนเป็นอะไรจ้าน้ำประปาสะอาดนะครับท่านผู้ชมเอาชิบหายแล้วมึงทีนี้มาว่าอดแดกแล้วเหรอ ทำไมเหรอจ้าเนี่ย คำว่าดื่มได้หายไปนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไอตอนหาเสียงน้ำประปาดื่มได้เลือกพรรคเราเลือกพรรคประชาชนช่วยประชาชนแบบสบตา ช่วยพม่าแบบจัดเต็มแล้วก็จะมีน้ำประปาแดกได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ติดตามนะครับท่านว่าจะโดนอะไรอีกหรือไม่สำหรับเรื่องอะไรจ้าเรื่องน้ำประปานะครับท่านผู้ชมกูก็มานั่งนึกครับท่าน โอ้โหไอเดียระดับสมองฝังชิปนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบังเอิญชิบหายนะครับท่านไม่มีนโยบายอะไรดีกว่านี้เลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมยังไม่จบครับท่านมาแล้วจ้าวันนอยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หม่องเท้งไม่ยอมครับท่านไม่ได้ไม่ได้เว้ยเฮ้ยวันนอประธานสภาไม่ได้นะเนี่ยจะไม่ให้เราอภิปรายทักษิณไม่ได้เราจะต้องอภิปรายไม่จะต้องมีชื่อทักษิณชินวัตรด้วยวันนอแจ้งตีกลับนะครับท่านผู้ชมด่วนที่สุดเว้ยถึงไอ้มองเท้งแล้วเนี่ยมองเท้ง มึงอย่าเพิ่งยิ้ม ไปแก้ด่วนอะไรประมาณนี้เท้งไม่ยอมนะครับท่านเดินออกมาแล้วนะเนี่ยกับมิงอองเหลือกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เว้ยเฮ้ยไม่ยอมจะต้องมีชื่อทักษิณวันนอมาอีกแล้วครับท่านด่วนเลยนะเนี่ยลั่นถ้าเกิดฝ่ายค้านไม่แก้ญัตติซักฟอกในการตัดชื่อทักษิณชินวัตรออกก็ไม่บรรจุวาระไว้แต่แล้วทีนี้ชิบหายแล้วนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยสะใจวันนอตรงนี้แหละนะเนี่ยมันต้องแบบนี้สิเว้ยเฮ้ยจะไปอ่อนหัดกับไอ้พวกเด็กพวกนี้นะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ๊ะเฮ้ยผมก็เป็นเด็กเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่มีอะไรวะเนี่ยสันดานแบบพวกเฮี้ยนี้นะครับท่านไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไม่ค่อยถูกโฉลกกับพวกมันครับท่านมาแล้วเจ้าวันนอนะครับท่านผู้ชมหลังจากเว้ยเฮ้ย ฝ่ายค้านส่งมาเฮ้ยไม่ได้นะเนี่ยจะอภิปรายทักษิณชินวัตรด้วยเฮ้ยมีชื่อทักษิณชินวัตรวันนออ่าน เฮ้ยไม่ได้ มีชื่อทักษิณชินวัตรไม่ยอมไม่ได้เฮ้ยไอ้ฝ่ายจดหมายส่งกลับไปหามองเท้งเอาไอ้ฝ่ายจดหมายโทร บ๊อบอัพส่งกลับไป ไอ้เท้งไม่ยอม ได้มาแล้วมาแล้วจ้า ปุ๊บ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ยต้องอภิปรายได้เว้ยเฮ้ยมีชื่อทักษิณชินวัตรต้องได้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเอาสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมม็อบกุลีไปหวีเหี่ยวมันจะจุดติดหรือจุดไม่ติดนั้นก็จุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมฟันธงไว้ตรงนี้เลยแต่ว่าเรื่องนี้ก่อนครับท่านด่วนครับท่านวันนอประธานสภาลั่นถ้าฝ่ายค้านไม่แก้ญัตติซักฟอกตัดชื่อทักษิณออกก็ไม่บรรจุวาระยันต้องทำตามข้อบังคับนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้าทีนี้ถ้าเกิดไม่ตัดชื่อทักษิณออกไม่ต้องอภิปรายนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันโดนใจกูตรงนี้เลยวะเนี่ยมันต้องแบบนี้สิเว้ยเฮ้ยถามยังไงจ้ะเนี่ยสะใจหนึ่งนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยหน้าแหกยับเยินครับท่านไอ้ตาชวนนี้ก็แม่งมึงเอ้ยไม่รู้สี่ไม่รู้แปดนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเกิดไอ้ไม่ใช่อะไรวะเนี่ย อาวุโสเพราะเกิดก่อนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดผมเกิดก่อนมันนี่ผมก็จะ ไม่รู้จะทำอย่างไรดีเว้ยเอาเคารพนับถือแล้วกันนะครับท่านชวนหลีกภัยออกมารั่นนะเนี่ยอภิปราย5วันมันก็ดูเหมือนจะมากเกินไปอภิปราย1วันมันก็ดูเหมือนจะน้อยเกินไปอะไรประมาณนี้แต่ว่ามีชื่อทักษิณชินวัตรนี่ผมเริ่มจำไม่ได้แล้วนะครับท่านแต่ว่าชวนหลีกภัยน่าจะบอกประมาณว่า ไม่น่าจะมีปัญหาสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเอาแล้วเว้ยเฮ้ยฝ่ายค้านมึงเจอทางตันแล้วนะเนี่ยตอนนี้อย่ายิ้มเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ตอนนี้เสียงในการยกมือโหวตนะครับท่านผู้ชมจากพรรคบางพรรคนะครับท่าน ที่ไปหาเสียงนะคะโอ้ยจะเลือกเพื่อไทยเลือกดิฉันเนี่ยพรรคพี่พรรคน้องกันอะไรประมาณนี้ตอนนี้พรรคมันนะครับท่านผู้ชมคนในพรรคยังไม่เอาเลยนะครับท่านผู้ชมมีหน้าเสลอครับท่านเฮ้ยไอ้เพื่อไทยมาทำแบบนี้ได้อย่างไรเนาะเนี่ยมึงมาตัดอะไรวะเนี่ยพรบบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทปัดตกทิ้งได้อย่างไรโอ้ย มึงจะหาเงินมาจากไหนวะเนี่ยปีละ500,000 ล้านนะครับท่านผู้ชมมันทำไม่ได้อยู่แล้วครับท่านแต่มาสะใจตรงนี้วันนอลั่นนั้นเนี่ยถ้าฝ่ายค้านไม่แก้ญัตติซักฟอกตัดชื่อทักษิณออกก็ไม่บรรจุวาระครับท่านไม่บรรจุวาระหมายถึงอะไรจ๊ะเนี่ย ก็ไม่ได้อภิปรายนะครับท่านผู้ชม แม้ถ้าเกิดไม่ตัดชื่อทักษิณออกก็ไม่บรรจุวาระยันต้องทำตามข้อบังคับหากบรรจุไปประธานโดนฟ้องคนแรกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยเฮ้ยวันนี้นี่เลยครับท่าน8 มีนาคมวันนอนะครับท่านผู้ชมวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาครับท่านกล่าวถึงกรณีฝ่ายค้านยืนยันไม่แก้ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจอุ๊งอิ๊งแพทองธารบอกว่าเนี่ยตนบอกให้ฝ่ายค้านไปแก้ญัตติให้ตัดชื่อทักษิณชินวัตรออกเพราะเป็นบุคคลภายนอกอะไรประมาณนี้บาบาบานะครับท่านผู้ชมดังนั้นถ้าเกิดเขาอยากจะอภิปรายเขาก็ต้องแก้ญัตติถ้าเขาไม่แก้เราก็ไม่บรรจุญัตตินี้เข้าไปซึ่งผมต้อง ดำเนินการไปตามข้อบังคับวันนอกล่าวนะครับท่านผู้ชมนอกจากจะมี34เสียงนะครับท่านผู้ชมมาเพิ่มเติมครับท่านจากธรรมนัสนะครับท่านผู้ชม แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยหายห่วงนะครับท่านต่อให้ตัดภูมิใจไทยออกไปทั้งพรรคนะครับท่านผู้ชมเสียงก็ล้นเสียงก็เกินทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าฝ่ายค้านครับท่านเสือกนะครับท่านผู้ชมเกิดมาทั้งทีนะเนี่ยแม่งมึงเอ้ยโง่เหลือเกินถ้าเป็นผมผมจะไม่อภิปรายนายกอิงคนเดียวนะครับท่านอภิปรายรัฐมนตรี10คนอะไรประมาณนี้ตอนนี้มันพลาดหนักนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นอย่างไรบ้างจ้าติดกับจนได้นะครับท่านเนี่ยด่วนแจ้งเข้ามา ไม่ตัดชื่อทักษิณออกก็ไม่บรรจุญัตติอะไรประมาณนี้มึงก็อดอภิปรายนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านม็อบกาลีบัวปลายหวีเหี่ยวนะครับท่านผู้ชมฟันธงไว้ตรงนี้ยังไงมันก็จุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมไอ้เท้ง เอ้ยว่างๆสั่งซื้อ add ไลน์สินค้า Nut View ช็อปนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขณะนี้ถ้าการรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม